สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการศาลปกครองพิษณุโลกพบประชาชนกับดิฉันอาทิตยาศิริวัฒน์เจ้าหน้าที่ศาลปกครองด้านการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์สำนักงานศาลปกครองพิษณุโลกผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร FM 107.25 MHz สำหรับวันนี้รายการศาลปกครองพิษณุโลกพบประชาชนนะคะได้นำตัวอย่างคดีปกครองที่น่าสนใจและเป็นเรื่องใกล้ตัวคุณผู้ฟังมาพูดคุยกันค่ะโดยในวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณวาสนานินเพชรพนักงานคดีปกครองชำนาญการที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการในวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะในวันนี้นะคะศาลปกครองพิษณุโลกพบประชาชนนะคะก็เช่นเคยนะคะก็เราก็จะนำตัวอย่างคดีปกครองนะคะที่น่าสนใจนะคะมาพูดคุยนะคะแล้วก็ยกตัวอย่างให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันนะคะ ตัวอย่างในคดีแรกนะคะจะเป็นคดีนะคะเรื่องที่เกี่ยวกับการฟ้องนะคะเพิกถอนคำสั่งนะคะโดยเป็นตัวอย่างของคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดนะคะที่ออ่าง 731/2555 นะคะ ซึ่งข้อเท็จจริงในคดีนี้ก็คือว่าทางผู้ฟ้องคดีนะคะเขาได้นำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครองนะคะว่า ขณะที่ผู้ฟ้องคดีนะคะได้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนมีผู้ถูกฟ้องคดีที่1นะคะก็คือผู้อำนวยการนะคะสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต8นะคะโดยความเห็นชอบของผู้ถูกฟ้องคดีที่3ซึ่งก็คือคณะอนุกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาประจำเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต8นะคะโดย ได้มีการออกคำสั่งย้ายนะคะผู้ฟ้องคดีให้ไปรักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนห้วยกระเจาพิทยาคมซึ่งเดิมเนี่ยทางผู้ฟ้องคดีเป็นผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเลาขวัญราชบำรุงนะคะ ผู้ฟ้องคดีเห็นว่าคำสั่งย้ายดังกล่าวเนี่ยไม่ชอบด้วยกฎหมายจึงได้นำคดีมาฟ้องขอให้เพิกถอนคำสั่งดังกล่าวนะคะ ข้อเท็จจริงปรากฏว่าได้เกิดความขัดแย้งขึ้นระหว่างผู้ฟ้องคดีกับนักเรียนและผู้ปกครองนักเรียน และคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนเลาขวัญราชบำรุง จนมีการชุมนุมเรียกร้องให้ย้ายนะคะผู้ฟ้องคดี และเมื่อมีการสอบสวนข้อเท็จจริงก็ปรากฏว่ากรณีมีมูลเรื่องการใช้จ่ายเงินบริจาคของโรงเรียนอีกทั้งยังได้มีการดำเนินการทางวินัยผู้ฟ้องคดีในภายหลังนะคะ ศาลปกครองสูงสุดวินิจฉัยว่าแม้คำสั่งย้ายผู้ฟ้องคดีจะไม่ใช่คำสั่งทางปกครอง หากแต่เป็นคำสั่งเรื่องให้ข้าราชการครูรักษาการในตำแหน่ง แต่ว่าโดยเนื้อหามีลักษณะเป็นคำสั่งย้ายข้าราชการเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาในทางบริหาร อีกทั้งยังมีการเปลี่ยนแปลงเลขที่ตำแหน่งกันระหว่างผู้ฟ้องคดีกับนายออ่างนะคะกรณีจึงเป็นคำสั่งอื่นที่ก่อให้เกิดความเดือดร้อนหรือความเสียหายแก่ผู้ฟ้องคดีอย่างมีนัยสำคัญ ซึ่งแม้ไม่ต้องพิจารณาภายใต้บังคับแห่งพระราชบัญญัติ วิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง พ.ศ. 2539 และเป็นการย้ายข้าราชการเพื่อแก้ปัญหาในทางบริหาร แต่ว่าการที่เจ้าหน้าที่จะปฏิบัติราชการทางปกครองในทุกเรื่องต้องใช้วิธีพิจารณาที่เป็นธรรมนะคะโดยคำนึงถึงความยุติธรรมเป็นหลัก และต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเป็นกลาง อันเป็นหลักกฎหมายปกครองทั่วไปที่ห้ามมิให้เจ้าหน้าที่ที่มีส่วนได้เสียในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เข้ามาพิจารณาเรื่องและออก หรือว่าร่วมออกคำวินิจฉัยสั่งการในเรื่องนั้นๆนะคะ ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นหลักประกันแก่บุคคลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นว่า เรื่องของตนจะได้รับการพิจารณาโดยเจ้าหน้าที่ที่ปราศจากอคติและความลำเอียง เมื่อข้อเท็จจริงในคดีนี้นะคะ ปรากฏว่ากรณีการร่วมประชุมของนายออ่าง มีลักษณะอันมีสภาพร้ายแรง ซึ่งอาจทำให้การพิจารณาเรื่องที่ประชุมไม่เป็นกลาง แต่ตามรายงานการประชุมในวันดังกล่าวเนี่ยไม่ปรากฏข้อเท็จจริงว่านายออ่างนะคะได้แจ้งให้ประธานทราบ หรือได้มีการบันทึกไว้ว่านายออ่างได้ออกจากที่ประชุมในวาระที่มีการพิจารณาเรื่องที่ตนมีส่วนได้เสีย และการพิจารณาได้ดำเนินการต่อไปจนอกคส.เขตพื้นที่การศึกษาชั่วคราวมีมติเห็นชอบ และผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 ได้ออกคำสั่งลงวันที่ 17 มีนาคม 2548 แต่งตั้งให้ผู้ฟ้องคดีไปรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนห้วยกระเจาพิทยาคม สลับกับนายออ่าง ซึ่งถือว่ามีความบกพร่องนะคะในกระบวนพิจารณาอันเป็นสาระสำคัญทำให้คำสั่งดังกล่าวไม่ชอบด้วยกฎหมาย เนื่องจากมีสภาพร้ายแรงที่ทำให้การดำเนินการในทางปกครองที่เกี่ยวข้องกับการออกคำสั่งพิพาทเนี่ยไม่เป็นกลางนะคะ เมื่อปรากฏว่ามีข้อบกพร่องที่เป็นสาระสำคัญในการมีมติย้ายสลับตำแหน่งระหว่างผู้ฟ้องคดีกับนายออ่าง เพราะว่านายออ่างมีตำแหน่งเป็นอกคส.เขตพื้นที่การศึกษาชั่วคราวและได้มีการร่วมลงมติด้วยคำสั่งของผู้ถูกฟ้องคดีที่1นะคะที่แต่งตั้งให้ผู้ฟ้องคดีไปรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการ สถานศึกษาโรงเรียนห้วยกระเจาพิทยาคม จึงถือเป็นคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายค่ะ ต่อมานะคะ ในคดีที่2นะคะจะเป็นตัวอย่างของคำสั่งนะคะเป็นคำสั่งศาลปกครองสูงสุดนะคะที่ 453/2563 เรื่องนี้นะคะเป็นกรณีที่มีการฟ้องว่านายอำเภอปราณบุรีเป็นผู้ถูกฟ้องคดีที่1และมีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลปากน้ำปราณนะคะเป็นผู้ถูกฟ้องคดีที่2ได้มีการคัดค้านการออกโฉนดที่ดินซึ่งเป็นที่งอกชายทะเลของผู้ฟ้องคดี โดยอ้างว่าที่งอกชายทะเลมิได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติแต่เกิดจากการขุดลอกปากร่องแม่น้ำปราณแล้วนำดินที่ขุดเนี่ยมาถมจนเป็นแผ่นดินขึ้นมาซึ่งเป็นที่สาธารณประโยชน์ประเภทพลเมืองใช้ประโยชน์ร่วมกันไม่สามารถออกโฉนดที่ดินให้แก่เอกชนได้นะคะและผู้อำนวยการสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่10สาขาเพชรบุรีนะคะเป็นผู้ถูกฟ้องคดีที่3ได้มีหนังสือแจ้ง เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์สาขาปราณบุรีผู้ถูกฟ้องคดีที่4ว่าที่ดินที่รังวัดออกโฉนดที่ดินของที่งอกชายทะเลของผู้ฟ้องคดีทั้ง3แปลง ตั้งอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ ป่าคลองเก่าและป่าคลองคอยนะคะ และต้องให้ทางผู้ถูกฟ้องคดีที่4นะคะส่งเรื่องการขอออกโฉนดที่ดินดังกล่าวทั้ง3แปลงให้คณะกรรมการตรวจสอบสภาพที่งอกริมตลิ่งตามบันทึกข้อตกลงระหว่างกรมที่ดินและกรมป่าไม้ว่าด้วยการตรวจพิสูจน์เพื่อออกโฉนดที่ดินหรือหนังสือรับรองการทำประโยชน์ซึ่งเกี่ยวกับเขตป่าไม้พ.ศ. 2534 ผู้ฟ้องคดีเห็นว่าการคัดค้านการรังวัดดังกล่าวเนี่ยเป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายจึงนำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครองนะคะขอให้เพิกถอนการคัดค้านการรังวัดของผู้ถูกฟ้องคดีที่1ผู้ถูกฟ้องคดีที่2และผู้ถูกฟ้องคดีที่3การที่ผู้ถูกฟ้องคดีที่1และผู้ถูกฟ้องคดีที่2นะคะได้คัดค้านการรังวัดออกโฉนดที่ดินของผู้ฟ้องคดีและการที่ผู้ถูกฟ้องคดีที่3ได้มีหนังสือดังกล่าวถึงผู้ถูกฟ้องคดีที่4เป็นขั้นตอนหนึ่งในการโต้แย้งสิทธิในการออกโฉนดที่ดิน เมื่อผู้ถูกฟ้องคดีที่1ผู้ถูกฟ้องคดีที่2และก็ผู้ถูกฟ้องคดีที่3ได้รับแจ้งให้ไประวังชี้แนวเขตที่สาธารณประโยชน์และป่าสงวนแห่งชาติก็ย่อมต้องระวังป้องกันแนวเขตที่ดินของรัฐดังกล่าวโดยการคัดค้านการรังวัดออกโฉนดที่ดินของผู้ฟ้องคดี ซึ่งการกระทำของผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 ที่ 2 แล้วก็ที่3เนี่ยย่อมเป็นเหตุให้ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 4 ไม่สามารถออกโฉนดที่ดิน ซึ่งเป็นที่งอกชายทะเลให้แก่ผู้ฟ้องคดีได้นะคะ คดีนี้นะคะจึงเป็นกรณีพิพาทนะคะ คดีพิพาทเกี่ยวกับการที่ หน่วยงานทางปกครองหรือว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐกระทำการโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย ตามมาตรา 9 วรรค 1 อนุ 1 แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครอง พ.ศ. 2542 นะคะ อันนี้ก็เป็น แนวคำวินิจฉัยเกี่ยวกับคำสั่งว่าคดีนี้เป็นคดี ปกครองตามมาตรา 9 วรรค 1 อนุ 1 นั่นเองนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้เป็นคำพิพากษาที่มีรายละเอียดของคำบังคับนะคะ ต่อมาตัวอย่างในคดีที่3นะคะ อันนี้จะเป็นคำพิพากษานะคะ คำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่ออ่าง 126/2555 พระราชบัญญัติการทะเบียนราษฎร พ.ศ. 2534 มาตรา 10 วรรค 3 ได้กำหนดให้นายทะเบียนนะคะมีอำนาจสั่งไม่รับแจ้งจำหน่ายรายการทะเบียนเพิกถอนหลักฐานทะเบียน และดำเนินการแก้ไขข้อความรายการทะเบียนให้ถูกต้อง ในกรณีที่ปรากฏหลักฐานเชื่อได้ว่าการดำเนินการแจ้ง การรับแจ้ง การบันทึกหรือการลงรายการ เพื่อที่จะดำเนินการจัดทำหลักฐานทางทะเบียนต่างๆ ได้ดำเนินการไปโดยมิชอบด้วยกฎหมาย ระเบียบหรือว่าโดยอำพราง หรือโดยมีรายการข้อความผิดไปจากความเป็นจริง อำนาจของนายทะเบียนตามมาตรานี้นะคะเป็นเพียงอำนาจทั่วไป ในการแก้ไขรายการทะเบียนและหลักฐานทางทะเบียนให้ถูกต้องเท่านั้น ดังนั้นการที่นายทะเบียนอำเภอในฐานะเจ้าหน้าที่ของรัฐ ฝ่ายปกครอง จะออกคำสั่งใดๆที่กระทบต่อสิทธิเสรีภาพของประชาชนได้ ต้องมีบทบัญญัติแห่งกฎหมายให้อำนาจไว้อย่างชัดแจ้ง เมื่อพิจารณาพระราชบัญญัติการทะเบียนราษฎรพ.ศ. 2534 และกฎที่ออกโดยอาศัยอำนาจตามพระราชบัญญัติดังกล่าวแล้ว ไม่ปรากฏว่ามีบทบัญญัติใดที่กำหนดว่า ผู้มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านใดจะต้องพักอาศัยอยู่ในบ้านดังกล่าวตลอดเวลา มิฉะนั้นให้นายทะเบียนมีอำนาจแจ้งย้ายชื่อบุคคลดังกล่าวจากทะเบียนบ้าน ที่มีชื่ออยู่เข้าทะเบียนบ้านกลางได้ การที่นายทะเบียนอำเภอมีคำสั่งย้ายชื่อผู้ฟ้องคดีออกจากทะเบียนบ้านเลขที่ 96 และเพิ่มชื่อผู้ฟ้องคดีในทะเบียนบ้านกลาง โดยอาศัยเหตุว่าผู้ฟ้องคดีแจ้งย้าย แต่ชื่อเข้าในทะเบียนบ้าน แต่ตัวบุคคลไม่ได้ย้ายเข้าอาศัยอยู่จริง และเป็นการย้ายมาเพื่อที่จะใช้สิทธิ์เลือกผู้ใหญ่บ้าน จึงเป็นการกระทำที่นายทะเบียนอำเภอได้กระทำไปโดยไม่มีอำนาจ ซึ่งถือว่าเป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายค่ะ ค่ะ ตัวอย่างคดีต่อมานะคะ จะเป็นตัวอย่างคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่ออ่าง 319/2562 ค่ะ เจ้าหน้าที่ผู้ทำละเมิดถึงแก่ความตายเมื่อวันที่ 12 ตุลาคม 2550 แต่ว่าเจ้าหน้าที่ออกคำสั่งเรียกให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนวันที่ 8 มกราคม 2553 ในวงเล็บนะคะ เจ้าหน้าที่ผู้กระทำละเมิดถึงแก่ความตายก่อนที่จะได้รับทราบคำสั่งให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทน และมีคำสั่งเรียกให้ทายาทโดยชอบด้วยกฎหมายของเจ้าหน้าที่ซึ่งก็คือบุตรนะคะ ชดใช้ค่าสินไหมทดแทน เมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2553 ทายาทนะคะจึงฟ้องขอให้ศาลปกครองมีคำพิพากษาเพิกถอนคำสั่งดังกล่าว ศาลปกครองสูงสุดวินิจฉัยว่า เมื่อเจ้าหน้าที่ผู้กระทำละเมิดได้ถึงแก่ความตาย จึงไม่มีสถานะเป็นเจ้าหน้าที่ตามมาตรา 4 แห่งพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ พ.ศ. 2539 และคำสั่งไม่มีผลใช้ยันแก่เจ้าหน้าที่ตามมาตรา 42 วรรค 1 แห่งพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง พ.ศ. 2539 ไม่อาจใช้สิทธิ์เรียกร้องค่าสินไหมทดแทนจากทายาทของเจ้าหน้าที่ โดยอาศัยอำนาจตามมาตรา 12 ประกอบมาตรา 10 และมาตรา 8 แห่งพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ พ.ศ. 2539 ดังนั้นการที่หน่วยงานของรัฐออกคำสั่งให้เจ้าหน้าที่ชดใช้ค่าเสียหาย จากการกระทำละเมิดดังกล่าว จึงเป็นคำสั่งที่ออกโดยไม่มีอำนาจ และเป็นคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายค่ะ ตัวอย่างในคดีต่อมานะคะ เป็นคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่ออ่าง 243/2555 หน่วยงานของรัฐนะคะ หรือหน่วยงานทางปกครองได้พิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือนให้ผู้ฟ้องคดี 0.5 ขั้น โดยผู้ฟ้องคดีได้คะแนนประเมิน 185 ซึ่งคิดเป็นร้อยละ 92.5 อยู่ในเกณฑ์ดีเด่นนะคะ ผู้ฟ้องคดีจึงฟ้องต่อศาลปกครองโดยโต้แย้งว่าไม่มีวันลาและผลการปฏิบัติงานในรอบปีโดดเด่นเป็นที่ประจักษ์ จึงควรได้ขั้นพิเศษ คดีนี้มีข้อกฎหมายสำคัญคือตามข้อ 9 ของกฎกพ.ว่าด้วยการเลื่อนขั้นเงินเดือน พ.ศ.
2544 กำหนดว่า ในการพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือนข้าราชการ ผู้ประเมินต้องนำผลการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานในรอบประเมินมาเป็นหลักในการพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือน ส่วนข้อมูลการลาเป็นข้อมูลประกอบการพิจารณาร่วมกับพฤติการหรือพฤติกรรม การมาทำงาน การรักษาวินัย การปฏิบัติตน ว่าเหมาะสมกับการเป็นข้าราชการหรือข้อควรพิจารณาอื่นๆของข้าราชการผู้นั้นประกอบด้วย ศาลปกครองสูงสุดวินิจฉัยว่าวันลาถือเป็นข้อมูลประกอบการพิจารณาร่วมกับพฤติกรรม การทำงานการรักษาวินัย และก็การปฏิบัติตนที่เหมาะสม และวัตถุประสงค์ของการเลื่อนขั้นเงินเดือนเพื่อประโยชน์ตอบแทนให้แก่ข้าราชการที่ได้ประพฤติตนและปฏิบัติงาน ให้เป็นที่ประจักษ์ตามเงื่อนไขและเวลาที่กำหนด โดยจะมีการประเมินในแต่ละช่วงเวลาที่กำหนดดังกล่าว การไม่มีวันลาไม่ได้หมายความว่าต้องได้รับการพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือนเป็นกรณีพิเศษ เพราะการลาเป็นเพียงองค์ประกอบหนึ่งที่ใช้พิจารณาร่วมกับข้อพิจารณาอื่นๆ และผลงาน เป็นที่ประจักษ์ตามที่อ้างนั้น ได้รับการพิจารณาไปแล้ว และเป็นผลสำเร็จของงาน ซึ่งเกิดจากความร่วมมือร่วมใจของบุคลากรทุกฝ่าย ไม่ปรากฏว่าได้ใช้ความรู้ความสามารถพิเศษอย่างไร หรือว่ามีผลงานโดดเด่นกว่าบุคคลอื่นอย่างไร เมื่อเกณฑ์การให้คะแนนไม่ได้แตกต่างกับข้าราชการอื่นๆ และไม่มีอคติ จึงถือว่าหน่วยงานทางปกครองได้ใช้ดุลพินิจที่ชอบด้วยกฎหมายในการเลื่อนขั้นเงินเดือนให้แก่ผู้ฟ้องคดีแล้วนะคะ ค่ะมาถึงตัวอย่างในคดีสุดท้ายนะคะ ตัวอย่างคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่ออ่าง 1833/2559 นะคะ ผู้ฟ้องคดีและนายขอไข่ได้มีการยื่นคำขอย้ายไปที่แห่งเดียวกัน โดยที่นายขอไข่เป็นกรรมการรวมอยู่ในกรรมการกลั่นกรองการย้ายข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา และคณะกรรมการดังกล่าวได้มีมติให้ย้ายนายขอไข่ ผู้ฟ้องคดีจึงฟ้องขอเพิกถอนคำสั่งย้ายของนายขอไข่นะคะ เนื่องจากว่านายขอไข่เป็นเจ้าหน้าที่ผู้มีอำนาจพิจารณาทางปกครอง โดยเป็นคณะทำงานเพื่อร่างหลักเกณฑ์และวิธีการย้ายข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา โดยที่นายขอไข่ได้เข้าร่วมพิจารณาเรื่องการย้ายในการประชุมคณะกรรมการกลั่นกรอง และได้มีมติให้ย้ายนายขอไข่ ซึ่งก็คือตนเองตามที่มีคำขอนะคะ นายขอไข่เป็นประธานอกคสเขตพื้นที่การศึกษา และมีมติให้ย้ายข้าราชการครูตามมติของ คณะกรรมการกลั่นกรองการย้าย อกคศนะคะซึ่งศาลปกครองสูงสุดวินิจฉัยว่าการที่นายขอไข่เป็นกรรมการในคณะกรรมการกลั่นกรองการย้ายและได้ร่วมพิจารณาในการให้คะแนนผู้ขอย้าย และก็เป็นประธานอนุกรรมการได้เข้าร่วมประชุมตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงขั้นตอนในการลงพิจารณา มตินะคะย่อมก่อให้เกิดแรงจูงใจต่อกรรมการกลั่นกรองการย้ายคนอื่นๆจึงถือว่านายขอไข่เป็นคู่กรณีเองจะทำการพิจารณาทางปกครองไม่ได้ตามมาตรา 13 อนุ 1 แห่งพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง พ.ศ. 2539 ซึ่งมีสภาพร้ายแรงอันทำให้การพิจารณาทางปกครองไม่เป็นกลางนะคะถือว่ามีความบกพร่องในกระบวนการพิจารณาอันเป็นสาระสำคัญคำสั่งย้ายนายขอไข่ดังกล่าวจึงไม่ชอบด้วยกฎหมายนะคะศาลจึงได้พิพากษาให้เพิกถอนคำสั่ง ย้ายนะคะเฉพาะที่ส่วนที่ให้ย้ายนายขอไข่ค่ะ ซึ่งตัวอย่างคำพิพากษานะคะแล้วก็คำสั่งดังกล่าวข้างต้นที่ได้พูดให้ท่านผู้ฟังได้ฟังไปนะคะก็น่าจะพอเป็นตัวอย่างที่พอให้เห็นภาพนะคะซึ่งส่วนมากก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคำสั่งนะคะเลื่อนขั้นเงินเดือนคำสั่งย้ายซึ่งก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับคำสั่งทางปกครองนั่นเองนะคะก็น่าจะเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวกับผู้ฟังที่อาจจะเป็นข้าราชการหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐนะคะ ค่ะในวันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะขอบคุณมากค่ะ
และสำหรับวันนี้นะคะต้องขอบพระคุณคุณวาสนานินเพชรค่ะพนักงานคดีปกครองชำนาญการนะคะที่ได้ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการในวันนี้ขอบพระคุณค่ะ ก่อนจากกันวันนี้สำหรับคุณผู้ฟังท่านใดที่มีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามเกี่ยวกับคดีปกครองสามารถติดต่อสอบถามได้ที่สายด่วน 1355 หรือสายตรง 055909550-9 และอีกหนึ่งช่องทางนะคะเพื่อติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวได้ที่แฟนเพจ Facebook สำนักงานศาลปกครองพิษณุโลกสำหรับวันนี้เวลาของเราได้หมดลงแล้วค่ะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ